ข่าวด่วนครับทุกคน ใหม่พัชรีจะไม่ยอมกลับบ้านถ้าไม่ได้พาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำสิ่งนี้ครับ
อุ๋งอิ๋ง จ๋า เรียกแม่สิลูก
ล่าสุดนะครับเมื่อคืนคุณใหม่พัชรีหมอลำซิ่งชื่อดังก็ได้มารับเชิญครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนและเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โห entertain คนดูได้สุดยอดเลยนะครับแล้วคุณใหม่พัชรีครับก็ไม่ยอมกลับครับถ้าไม่ได้พาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้านั่นเองครับทุกคนนะและเมื่อคืนนี้เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยนะครับหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนะครับที่คุณใหม่เนี่ยได้สอนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำสิ่งนั้นครับทุกคนแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือเขินหนักมากนะครับแล้วก็มีการขออนุญาตพ่อโจด้วยในการฝึกสอนกับอ่าคุณใหม่พัชรีนะครับเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักนะครับซึ่งคุณใหม่พัชรีนะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาไปเจอนางเนี่ยนางจะเป็นคนที่ entertain เก่งมากแล้วก็เฮฮาครับอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนั่นเองนะครับเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะครับและเมื่อคืนนี้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือยิ้มไม่หุบเลยนะครับเพราะว่ามีพี่ใหม่เนี่ยขึ้นไปสอนบนเวทีนั่นเองครับยิงมุกแบบปั้งปั้งปั้งเลยนะครับแล้วเมื่อคืนนะครับก็มีคุณวัดศิวดลเนาะแล้วก็พ่อโจเนี่ยเป็นห่วงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากครับกลัวลูกเนี่ยจะเสียภาพลักษณ์นะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับหน้าเวทีนะครับก็ลุ้นตามนะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับซึ่งน้องเนี่ยก็ไม่ทำนั่นเองเนาะเพราะว่าเป็นยังเป็นเด็กอยู่เนาะแล้วก็คุณใหม่พัชรีก็ได้ทิ้งท้ายบอกไว้ว่าอันไหนที่ควรเอาเป็นตัวอย่างก็เป็นตัวอย่างอันไหนที่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างก็เอาเป็นตัวอย่างนะ <laughs> ก็ยิงมุกไปนะครับบรรยากาศเมื่อคืนนะครับเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากๆแล้วคนก็คือเยอะมากจริงๆนะครับที่กิ่งแก้วบางพลีเมื่อคืนนี้เนาะและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็โชว์ของตัวเองได้สง่างามอีกเช่นเคยนะครับและต้องขอชื่นชมอย่างนี้เลยนะครับว่าเราได้เห็นพัฒนาของน้องเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะครับหน้าเวทีความเป็น professional มากขึ้นนะครับความเป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับตอนที่น้องเดินลงมาจากเวทีเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยขนลุกไปตามๆกันนะครับแล้วก็สะกดคนดูได้อยู่หมัดมากๆเลยนะครับและอีกเช่นเคยครับเมื่อคืนบรรยากาศที่น้องไปแสดงที่กิ่งแก้วครับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับก็ ถือโทรศัพท์อย่างนี้เลยนะครับบนเวทีเนาะก็รอถ่ายรูปน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะฮอตจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับและเมื่อวานก็มีแฟนคลับนะครับไปหาน้องถึงที่พักแล้วก็เอาเงินไปให้น้อง ห้าพัน บาทนั่นเองครับทุกคนเป็นรางวัลน้ำใจเนาะเรียกได้ว่าเขาชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากครับยอมซื้อทีวีแบบจอใหญ่มากครับเปรียบเปลี่ยนทีวีเลยตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งนะครับเพื่อที่จะมาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเดียวเลยนะครับใน YouTube หรือว่าในไลฟ์สดกลุ่มปิดต่างๆนะครับก็คือ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็คือสุดยอดมากๆแล้วก็ยังบอกนะครับว่าไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยนะครับและจะมีหลายคนมากๆเลยนะครับที่กิ่งแก้วเมื่อวานนี้นะครับที่ไม่เคยดูหมอลำเลยแต่มาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นช่างเสริมสวยต่างๆนะครับที่พี่ปุ๊บปั๊บเนี่ยได้ไปถ่ายเนาะพี่เขาก็บอกว่าเป็นช่างเสริมสวยไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับเข้ามานะครับทำให้ติดตามทุกๆช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเนาะมันเป็นอะไรกันครับทุกคนมันเป็นอะไรกันทำไมคนถึงติดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากมายขนาดนี้และอุ้มเองนะครับก็ บอกไม่ได้เหมือนกันครับว่าทำไมเนี่ยต้องมาดูน้องแบบทุกวันเหมือนกันกับทุกคนนะครับซึ่งแต่หลักๆเลยของอุ้มก็คือเอามาอ่านข่าวมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับและเราเนี่ยก็อินก็ฟินไปด้วยครับทุกคนใครมาว่าอุ๋งอิงเนี่ยเราพร้อมที่จะปกป้องเสมอนะครับนะก็ไม่รู้หลวมตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่ารู้แต่ว่ารักน้องเหมือนทุกคนเลยนะครับนะก็บรรยากาศเมื่อคืนนะครับทุกคนหลายคนเป็นห่วงนะครับก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยทำตามพี่ใหม่พัชรีใช่ไหมครับแต่ว่าอุ้มมองว่าเป็นสีสันแล้วก็เพื่อความเติบโตของน้องเนาะเวลาน้องโตขึ้นเนี่ยจะได้มีประสบการณ์ในการทำงานนั่นเองนะซึ่งพี่ใหม่พัชรีก็น่ารักมากสอนลูกได้ดีมากๆเลยนะครับนะเดี๋ยวก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือเม้นสติกเกอร์มาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสคนละดวงก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานอันนี้พูดเสมอเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ